มาสวัสดีครับ นี่ก็นำชั้นหลานนะครับเจ้าแสนกลนะครับ มาเปิดแบ่งนะครับผม นี่ก็เป็นแสนกลมหานครพรสวรรค์มูเซอร์ปลอกแดงนะครับ ใส่แม่จะเป็นชั้นหลานเจ้าเยียวิบวับนะครับผม เป็นเยียวิบวับบวกบิ๊กกับมหานครนะครับ ผู้สองเมียสามนะครับชุดนี้เปิดไว้ สามพันห้าร้อย รวมส่ง นะครับสวยๆนะครับ ผู้สองเมียสามนะครับใครชื่นชอบก็ทักได้นะครับผม เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หก สี่ แปด หก ห้า สามนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็แอดตามเบอร์ได้นะครับผม โทรสอบถามได้นะครับไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับผม ไม่เชื่อมั่นก็ติดตามกันไปก่อนนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ขอบคุณครับ